วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวปืนยิงบาร์โค้ดนะครับ อันนี้เราก็ลองรับค่าง่ายๆนะครับ ก็เขียน php ขึ้นมานะครับ รับค่านะครับ ก็ เป็นสินค้านะครับสินค้า นะใส่เสื้อเข้าไป อันนี้ picker ก็จำนวนใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็วันที่ทดสอบนะครับ แล้วก็เอาตัวยิงบาร์โค้ดตัวนี้นะครับลองไปยิงกับตัวโค้ดดูนะครับ ที่ทำออกมานะครับโอเคครับ พอยิงเสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นหน้าใหม่ แล้วเราก็มาดูในส่วนของตัวมันโชว์นะครับ ว่ามันจะโชว์ให้เราไหมนะครับ นี่นะครับโชว์มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการ ทดสอบนะครับ แล้วก็การรับค่าจากตัวบาร์โค้ดแล้วก็เอาไปเก็บใน Database แล้วก็ให้มาขึ้นโชว์ นะครับใน เว็บหรือ php นะครับก็เขียนโค้ดอันนี้ก็ ดูว่าเก็บข้อมูลมาไหมนี่ก็เก็บมานะครับสัตว์นี้ก็เก็บเข้า Database แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ อย่างเขียนแบบง่ายๆนะครับ